สวัสดีครับ พี่ท่อไก่ป่าครับ วันนี้พามาดูไก่น้ำหนึ่งคอกที่สองนะครับ นี่นะครับ แม่ไก่หูแต้มนะครับ คอกนี้ได้สองตัว <laughs> ออกมาน้อยนะครับ มีแค่สองตัวนะครับ เดี๋ยวดู มากินสิ นี่นะครับ กินหัวอาหารแล้วนะครับ สมบูรณ์ดีนะครับ นี่นะครับ กินหัวอาหารแล้วครับ มีแค่สองตัวนะครับคอกนี้นะครับ แม่ไก่หูแต้มนะครับ แต่ว่าพ่อพันธุ์ไก่ป่าหูหูแดงนะครับ รอดูลูกนะครับว่าหูจะแต้มไหม แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ